ส้มเป็นคนซีเรียสนะเป็นคนคิดเยอะเป็นคนคิดมากเป็นคนเครียดเหมือนกัน คนรอบข้างมองว่ามึงเฟกอะสำออยอะอ่อนไหวกับทุกอย่าง ทุกอย่างเราตีความเป็นลบหมดเลย ตัดสินใจทำอะไรที่มัน ไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้วอะ สวัสดีค่ะส้มมารีจาก Spicy Disc ค่ะ
ทุกวันนี้หลายคนรู้จักส้มมารีแบบเป็นยูทูบเบอร์แต่จริงๆแล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าส้มเนี่ยมาจากการประกวดมาก่อนไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม ใช่ค่ะ ก็จริงๆก็คือไปประกวดร้องเพลงตอนอายุสิบหกค่ะ ชื่อรายการ วาย แอล จี Star Talent เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว เอ่อแล้วก็ชนะมา ก็เลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นได้แบบเซ็นสัญญาเข้าแกรมมี่นะตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ได้เป็นนักร้อง ปล่อยเพลงปล่อยซิงเกิล แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิง หลังจากนั้นมาก็ค่ายไม่ได้ทำแบบพวกโปรเจกต์ร้องเพลงอ่ะ ก็คิดถึงการร้องเพลงมาก ก็เลยอัดคลิปตัวเองเล่นกีตาร์ร้องเพลงอะลง Youtube อ่ะลอง cover จนเบื่อ ก็เปลี่ยนมาเป็นไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าในระหว่างที่เราทำ Youtube เป็นงานอดิเรกอะเราก็ยังคงทำงานเพลงเรื่อยๆ แต่คนแบบไปจำภาพเราที่มาจาก Youtube ก่อนอะไรแบบเนี้ย ก็เลยอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ประมาณนั้นค่ะ
ผ่านมา สิบสี่ ปีขึ้นสู่ปีที่ สิบห้า ส้มได้อะไรจากวงการนี้บ้างครับ
หลากหลายอารมณ์นะ ได้ทำความฝันอกหักบ่อย หมายถึงว่างานเพลงอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ใจหวัง
ก็ชัดเจนว่าเราก็ยังเป็นคนดนตรีรักในเสียงเพลง
ใช่ใช่ใช่อยู่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะรักมันจริงๆแหละอืม
อืม อ่ะมาที่ part คลิป Youtube บ้างครับ
อือฮึ
คลิปอันไหนที่เป็นแบบคลิปพลิกชีวิตจริงๆเลย
เรียกว่ามีหลาย part ค่ะ part แรกอ่ะคือนะตอนที่ทำ cover แล้วก็ร้องเพลงพบกันใหม่ของพี่พี่ Polycat ตอนนู้นจำได้เลยว่าตื่นมาปุ๊บอีกวันนึงแบบ สามหมื่นวิว ตอนนั้นมันเยอะมากเพราะไม่มีใครทำ Youtube แบบยอดวิวใน Youtube มันไม่ได้แบบเยอะเวอร์ๆในประเทศไทยอะไรเงี้ยแล้วคนก็ request ขอเพลงเยอะมาก พอคนเริ่มขอเพลงมันก็สนุกมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนอีกอีก part หนึ่งคือนะตอนที่เราเปลี่ยนมาเป็นไลฟ์สไตล์แล้วเราก็ทำคลิปกล่องสุ่มได้ทำอันเนี้ยเพราะว่าลูกค้าเป็นแบบน้ำยี่ห้อหนึ่งที่แบบมาจากญี่ปุ่นมาเปิดตัวในประเทศไทยอยากให้คลิปมีความญี่ปุ่นแต่ไม่เอาอาหารญี่ปุ่นเราก็แบบว่า โอ๊ยญี่ปุ่นทำให้อาหารแล้วจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยก็ช่วยกัน research กับน้องในทีมแล้วก็มีน้องเสนอขึ้นมาว่าเฮ้ยพี่มันมีแบบโกดังขายของมือสองที่เขาขายยกลังอะเพียงแต่ว่าถ้าเราไปซื้อเราก็ไม่ได้ดูข้างในว่ามันมีอะไรแบบลองเอาซื้อมาสักกล่องหนึ่งมาแล้วลองเปิดดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของคลิปที่เปลี่ยนชีวิตจริงๆเพราะว่าตื่นมาปุ๊บจำได้เลยว่าแบบ trending อันดับสองแบบสี่ห้าหกแสนวิวภายในแบบหนึ่งคืนตกใจมากแล้วก็หลังจากนั้นมาคนก็เริ่มเรียกว่าเจ้าแม่กล่องสุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
พอเราได้มาทำ Youtube แล้วก็ร้องเพลงด้วยส้มจัดการชีวิตยังไงบ้าง เพราะว่าแบบแค่ร้องเพลง
อืม
มันก็หมดพลังไปเยอะแล้วอะแล้วต้องมาถ่ายคลิปอีก
ตั้งแต่จำความได้คือพอเริ่มทำงานนะคะเราก็เริ่มมาทำงานในวัยเรียนเพราะฉะนั้นเราเลยต้องแบ่งเป็นสองอันอยู่แล้วคือแบบร้องเพลงกับเรียนอะไรเงี้ยค่ะเราใช้ชีวิตในแบบที่เรารู้ว่าโอเคกลางวันเราต้องเรียนตอนเย็นเราต้องมาเป็นพิธีกรหรือมีงานร้องเพลงหรือเล่นละครหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เลยเหมือนเราใช้ชีวิตมานานมากแล้วจนเราไม่รู้จะอธิบายว่าเราแบ่งเวลามันยังไงแต่ถามว่าเรามีเวลาส่วนตัวของตัวเองเยอะไหมก็ต้องตอบว่าน้อยค่ะ
เห็นยิ้มสดใสใน Youtube แต่ว่าก็มีเรื่อง ซีเรียสเรื่องการ
จริงๆอ่ะจริงๆ nature ส้มเป็นคนซีเรียสนะในใน part ของแบบ Youtube เราก็จะโชว์แบบด้านความสดใสของเราอะไรอย่างเงี้ย part ซีเรียสไม่ค่อยโชว์ให้เห็นเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วส้มเป็นคนซีเรียสนะเป็นคนคิดเยอะเป็นคนคิดมากเป็นคนเครียดเหมือนกันก็เป็นคนคนนึงแหละที่มันก็มีทั้งปัญหาชีวิตมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม พอบอกถึงเรื่องซีเรียสมันก็ต้องดูแลคนในออฟฟิศเราส้มจัดการระบบออฟฟิศยังไง
อืม อืมชมส้มโชคดีค่ะตรงที่มีพี่โจ๊กมาช่วยแล้วก็เพื่อนๆน้องๆในบริษัทเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่กับเราได้อะแล้วก็ในเรื่องของการ run งานต่างๆก็จะเป็นฝั่งพี่โจ๊กที่จะเป็นฝั่ง management ของส้มจะเป็นเหมือนฝั่งหน้ากล้อง
อืม อืม
แล้วก็ช่วยในฝั่งตัดขอบหรือเป็นฝั่งแบบว่าตัดสินใจสุดท้ายอะไรแบบนี้ซะมากกว่าค่ะก็จะแบ่งงานกันประมาณนี้
เราเห็นส้มสดใสอย่างเงี้ยแต่ครั้งหนึ่งส้มเคยประสบปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้าตอนนั้นส้มผ่านมันมาได้ยังไงฮะ
อืมอืม หาหมอค่ะต้องบอกว่าตอนเด็กๆส้มเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากแต่ว่าอาจจะด้วยการเข้ามาทำงานเร็วแล้วก็ด้านมาทำงานในวงการบันเทิงแล้วมันก็มีความเครียดแล้วก็มันมีเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆเราต้องเจอกับคำวิจารณ์อะไรเยอะแยะหรือเจอกับการเปรียบเทียบหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยสภาพจิตใจเราที่เราคิดว่าไหวอะจากการมองโลกในแง่ดีมันค่อยๆแบบไม่ค่อยดีเท่าเดิมแล้วก็เราเริ่มมองโลกเปลี่ยนไปแล้วเริ่มรู้สึกเหมือน อ่อนไหวกับทุกอย่างซะง่ายเหลือเกินทุกอย่างเราตีความเป็นลบหมดเลยอะไรเงี้ยณวันที่เราเริ่มรู้ตัวว่าเราไม่โอเคแล้วก็พูดบอกกับพี่โจ๊กแล้วก็หาหมอคือนะตอนที่เราเป็นซึมเศร้าเรายังรู้ว่าเราเศร้าอะ
อืม อืม
แต่ว่าณเวลาช่วงกินยาช่วงอะไรมันเหมือนมันกดความรู้สึกไม่ให้เราเศร้าใช่ป่ะแต่เราก็ไม่สุขด้วยอะ
อืม อืม
ไม่รู้นะในความรู้สึกเรารู้สึกว่า
มันไม่ balance กันเนาะ
มันไม่ไปสุดสักอย่างเหมือนกลายเป็นว่าเราเป็นคนชาๆแต่ว่าแต่ว่าพอผ่านเวลามาประกอบกับคนรอบตัวรู้ว่าเราเป็นเขาก็ดูแลเราค่อนข้างดีใส่ใจเรามากขึ้นพยายามที่จะอยู่ร่วมกับเราให้ได้ประคับประคองเราไม่ให้เราต้องแบบกระทบกระเทือนจิตใจอะไรมากนะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนจนตอนนี้ก็ไม่ได้กินยาเพิ่มค่ะ
คือบางทีพี่ก็อ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าโรคนี้มันเป็นโรคแบบโรค fake โรคปลอมอะส้ม สัมผัสโรคนี้ คือโรคนี้มันมีจริง
มันมีจริงๆค่ะมันมีจริงๆแล้วเราบังคับมันไม่ได้ด้วยถ้ามันนึกจะมามันมาเลยจังหวะที่มันมาเรา ใช้เหตุผลกับตัวเองไม่ได้ค่ะสมมติว่าคนมาพยายามจะใช้เหตุผลกับเราอย่าคิดอย่างนั้น
ๆอืม
แต่ประเด็นคือจริงๆคือมันพูดง่ายค่ะแต่ว่ามันทำจริงมันยากมากสารเคมีในสมองเราอะมันนำพาให้เราคิดไปอย่างนั้นไงคนที่รู้สึกอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าคนรอบข้างมองว่ามึงเฟกอะสำออยอะยิ่งคนมาเป็นอย่างเงี้ยจะยิ่งทำให้เขาไม่กล้าบอกใครว่าเขาอะ กำลังเศร้าอยู่พอเขาไม่กล้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องจมปักอยู่กับสิ่งเนี้ยแล้ววันหนึ่งถ้าเขาตัดสินใจทำอะไรที่มัน ไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้วอ่ะก็ก็แย่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดว่าตัวเองเศร้าก็ได้ค่ะคิดแค่ว่าเป็นคนที่เรารักกำลังเผชิญปัญหาเนี้ยคือจะอยากให้เขาต่อสู้มันคนเดียวหรือว่าจะอยากอยู่เป็นกำลังใจให้เขาข้างๆให้เขาต่อสู้กับมันจนหายหรือเปล่า
ตอนนี้ส้มมีบ้านมีรถอายุ เข้าสู่วัยที่จะต้องแบบมีครอบครัวแล้ว
พี่อย่าพูดว่ามีบ้านมีรถเรียกว่ามีหนี้สิน <laughs> หนูยังผ่อนอยู่เลยทั้งรถทั้งบ้านยังผ่อนหมดเลย
เออ เออเออพร้อมจะเป็นมารี
ยังเป็นมารีโลเลเหมือนเดิมค่ะพี่ยัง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 
พร้อมจะเป็นเอาใหม่ฮะ พร้อมจะเป็นมารีเกียรติสูงส่งหรือยัง
ยังยังยัง
เคยคุยกับพี่โจบ้างไหมครับเรื่องนี้
คุยเล่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสมมติว่าถ้าเราคุยว่าอีกห้าปีเดี๋ยวเราแต่งเงี้ยแต่พอผ่านไปอีกสาม
อืม
สี่ ห้าปีความคิดมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าทุกวันนี้ที่เราเป็นอยู่เราก็ happy อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานจะมีไหม
หนูว่าบอกพี่โจ๊กว่าอย่าทำนะไม่เอา เรารู้สึกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะอินกับบางเรื่องในชีวิต
อืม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 
รู้สึกว่าถ้าบางเรื่องไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ก็ไม่ต้องละกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เซอร์ไพรส์
อืมทำตัวไม่ถูกทำหน้าไม่ถูกเดี๋ยวไม่สวย
ไหม อื ม มาถึง part คอนเสิร์ตบ้างครับคอนเสิร์ตนี้อะ ให้เวลาขายของเลยครับเริ่ม
คอนเสิร์ต La Lune นะคะจะเกิดขึ้นในวันที่สองกรกฎาคมนี้นะคะก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตแรกในชีวิตส้มค่ะหลังจากที่เข้าวงการมาสิบสี่ปีนะคะจะเป็นการรวมทั้งเพลงในอัลบั้มนี้แล้วก็รวมถึงแบบเพลงเก่าๆของเราด้วยที่แบบหลายคนอาจจะคิดถึงแล้วเราไม่ค่อยได้หยิบมาร้องในช่วงหลังก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะมาเหมือนเป็นสักขีพยานนะร่วมเป็นแบบว่าหนึ่งในก้าวใหม่ของส้มนะคะฝากซื้อบัตรกันด้วยนะคะที่เดอะคอนเสิร์ตนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
อืม คอนเสิร์ตนี้คอนเซ็ปต์คืออะไรยังไงฮะลองเล่าให้ฟังหน่อย
พาไปเที่ยวพระจันทร์ซึ่งสมมุติว่าพระจันทร์นี้เป็นโลกของเราก็คือมาเที่ยวโลกของเราแล้วก็รวมถึงจะมีเพื่อนฝูงที่จะแบบมาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตด้วยที่ยังคงบอกไม่ได้ว่าเป็นใครบ้างประมาณนั้นค่ะ
มีอัลบั้มมีของขายนู่นนี่ด้วย
ใช่ค่ะคือจริงๆนะตอนนี้ก็คือขายอัลบั้มอยู่จริงๆหมดไปแล้วล็อตแรกนี่ก็คือผลิตล็อตสองขายล็อตสองกันอยู่แล้วก็มีคอลเลกชันพิเศษที่ไป collab กับ Daddy and the Muscle Academy ซึ่งเป็นเสื้อที่แบบใส่อยู่นะตอนนี้เออจริงๆก็คือมีเสื้อแบบสามแบบแล้วก็มีหมวกสเปรย์แอลกอฮอล์มี Griptok มีอะไรอย่างเงี้ยมีมีหลายอย่างมากเลยค่ะเดี๋ยวที่งานคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะมีของพิเศษทำขายอีกถ้าเกิดใครที่แบบซื้อบัตรทันแล้วจะแบบว่าเออจะได้ไปเจอกันวันนั้นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวหน้าคอนเสิร์ตเดี๋ยวเราจะมีขายของกันอีก
อ่ะเจ้าแม่กล่องสุ่มช่วยรีวิวอัลบั้มให้ดูหน่อยครับในอัลบั้มมีอะไรบ้างฮะ
ได้เลย ในอัลบั้มหน้าแรกก็คือจะมีเราที่นั่งนะคะอยู่บนพระจันทร์สีสดใสของเราพร้อมผีเสื้อใดๆนะคะ สติกเกอร์นะคะเหมือนสมัยก่อนสมัยแบบยุคสองพันที่เวลาเราไปเที่ยวห้างกับเพื่อน ประมาณนี้อันนี้เราเปิดเร็วๆเพราะว่าอยากให้แบบถ้าอยากดูชัดๆต้องซื้อนะคะเฮ้ยประมาณนี้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวท้ายนี้ให้ส้มฝาก ส่วนนี้เลยมา
ได้ค่ะ ใดๆก็ตามขอฝากคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของส้มด้วยนะคะก็จะมีแขกรับเชิญด้วยนะคะยังไม่เฉลยตอนนี้แต่ว่าเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวอาจจะค่อยๆแง้มๆมาให้ได้รู้นะคะสามารถซื้อบัตรได้ที่เดอะคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็ แล้วก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วยแล้วกันนะคะนี่เป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกในชีวิตเช่นเดียวกันนะคะมีทั้งหมดสิบสองเพลงเยอะแยะมากมายนะคะก็หลายเพลงก็น่าจะคุ้นหูกันนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ